เอาละครับก็สวัสดีชาววันพันแมน the Strongest ด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กับผม BACK ศูนย์ศูนย์เจ็ด Xz เช่นเดิมนะ เรามาในเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งสี่เจ็ด กับพลังรวมที่ เก้า ล้าน เวลที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะ กรอบรูปโปรไฟล์ประมาณนี้ กรอบรูป กรอบเป็ดนะ ตา รูปร่าง ประมาณนี้ บาคุซัน ปู่บอม อันดับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ผ่านด่าน แปดร้อยหกสิบสาม ตัวละครสุดเก่ง สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า กิลด์อันดับที่ หกสิบเอ็ด ตอนนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งสี่เจ็ด นะ ขายอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ข้อมูล ข้อมูลเปลี่ยนได้แค่ password นะ อีเมลตายครับ สำหรับคนที่รับได้นะ ตัวละครในทีมประมาณนี้เลย
俺には普段から怪人駆除の
อะตอมิก ห้าดาวเหลืองและสี่ดาวม่วง อาวุธ สองดาว อุปกรณ์ประมาณนี้ สำหรับคนเอาไปเล่นชิวๆนะ ไม่คิดอะไรมาก
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。
แล้วก็ แฟลชประกายแสง ห้าดาวเหลืองและสี่ดาวม่วง
今のお前が一緒にするの。
อาวุธ สามดาวด้วย อุปกรณ์ การ์ดบัฟประมาณนี้ ต่อไปโบลอส เอส เอส อาร์ บวก
封印する
สี่ดาวเหลืองและสี่ดาวม่วง อาวุธ สามดาวเลยนะ อุปกรณ์ประมาณนี้ ไปต่อที่การ์ดบัฟ แล้วก็ เค เอ เมลซากาด เอส อาร์ บวก สีดาวเหลือง สีดาวม่วงด้วย อาวุธ สองดาวนะ อุปกรณ์ประมาณนี้ แล้วก็การ์ดบัฟ ต่อไปโกเกตสึ เอส เอส อาร์ บวก สีดาวเหลือง สามดาวม่วง อาวุธ สองดาว อุปกรณ์ประมาณนี้ การ์ดบัฟ แล้วก็อัศวินจักรกล เอส เอส อาร์ บวก สีดาวเหลืองและสีดาวม่วง อาวุธ สองดาวนะ อุปกรณ์ประมาณนี้ แล้วก็การ์ดบัฟ
何それ、くだらないな。
ต่อไปจักรพรรดิเด็กนะ แต่ไม่ได้เอาเข้าทีม ห้าดาวเหลืองและสีดาวม่วง อาวุธ สองดาว อุปกรณ์ประมาณนี้เลย การบัฟ ต่อไปเกริวครับ กันซูปด้วย สีดาวเหลืองและสีดาวม่วง อาวุธสองดาวครับ อุปกรณ์ ประมาณนี้ ทัตสึมากิครับ วี สอง นะ นี่สองดาวเหมือนกัน อุปกรณ์ประมาณนี้ ปูบอมยุงแดงก็มีนะ หมาพ่อบ้านแมน เกียร์โล แฟตร่างแรก โกเคสึร่างแรก ประมาณนี้ กลยุทธ์ ไม่ค่อยมีอะไรนะตัวนี้ สำหรับคนแบบไม่จริงจัง แบบ เอามาหัดเล่นน่ะ ห้าร้อยนะ แต่ตัวดำประมาณนี้นะ ตัวดำสามร้อยหกสิบหกใบอะ ตัวอัญเชิญอีก แปดสิบห้าใบ ตัวม่วงยี่สิบเอ็ดใบ ตัวแดงอีก ห้าร้อยแปดสิบสี่ใบอะ แบบสุ่มเล่นชิวๆเลย ของดองตึงๆอ่ะ ตัวเหลืองพันห้า นี่มีหินประมาณนี้เลย การ์ดคืนค่ามีหนึ่งใบนะ ตัวดำซื้อได้อีกนะ ซื้อได้อีกสิบหกใบ เติมไปประมาณนี้นะ เดี๋ยวไป พี วี พี สักเล็กน้อย เปิดด้วยแฟลชประกายแสง ฟังผมครับแสงแฟลช สิบเอ็ดล้านครับ หายทั้งทีม สุดๆ เจ็ดพันสี่ ไม่เอา สี่หมื่น สี่แสน อันนี้สี่แสนเหมือนกัน แปดแสนอะ น่าจะแฟดฟันก็ตายแล้วนะ แสงแฟลชโจมตีครับ สิบเอ็ดล้าน เหลือมูเมงครับ ติดไม่ยอดทอง หมาเหล็กจู่โจม สองล้านครับ เรียบร้อย พอเล่นได้อยู่นะ แบบเอาไปสุ่มตัวดำเล่นอะไรประมาณนี้ เอาแบบหลักล้านหน่อย เปิดด้วยแฟลชประกายแสงฝั่งผมครับ เช่นเดิมแสงแฟลชประกาย แปดล้านห้านะ โอ้โห หมาเหล็กจู่โจมครับ โอ้ สองตัวก็ตายละ เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้สิบห้าล้านหรือเปล่า ต้องจัดสักหน่อยละ น่าจะสิบห้าล้านนะ ไม่งั้นก็ล้านห้า สิบห้าแหละผมว่า ฝั่งผมไม่ได้เปิดก่อนเป็นแฟลชแฟลชประกายแสง ล้านสามนะ โอ้โห หมาเหล็กจู่โจมครับ สี่แสน โซนิกครับ เมตาเก่าแน่เลยของเขาตัวเนี้ย โบลอสครับ ระเบิดถล่มดาว อย่างจ้าบอะครับ หายไปตัวหนึ่ง ทัดฝั่งเขาครับ พลังจิตทะลวง อาวุธสามดาวแน่เลยเนี่ย เอ้ย สองดาวดิ จักรพรรดิเด็กครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนทีมนี้น่าจะสุดเลยนะ แบบแรกๆที่เรดาร์บวกยังไม่เข้ามา โกฝั่งผมครับ แส้ฟาดทลายภูเขา สามแสนอะตอม ย่อยยับในหมัดเดียว ย่อยยับในหมัดเดียวครับ สองล้านหรือเปล่า เมลครับ ตีธรรมดาครับ ทานฟอร์ม ซิลเวอร์ ล้านห้าเลยนะ เทอมที่สองครับ แสงแฟลชโจมตีครับ แปดแสนครับ เหลือสองตัวหน้า หมาเหล็กจู่โจม แสนแปดเรียบร้อยครับ น่าจะจบเทิร์นที่สองนี่แหละ ปิดด้วยโบลอสนะ ก็ประมาณนี้เลย สำหรับใครที่สนใจก็ ขอคนที่รับได้นะครับ แบบเปลี่ยนได้แค่ password ราคาเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้น ตัวดำ สามร้อยหกสิบหก เลยนะ ของดองเพียบๆ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook ดวงเฉลิมเลย เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ใต้ล่างด้านล่างคลิป สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ดวงเฉลิมเลยนะครับ Facebook ก็จะประมาณนี้นะครับ ผู้ติดตาม เก้าร้อยห้าสิบแปด นี่นะครับ มีเครดิตอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสี่ นะ ที่ ที่มีรูปกดเป็นแบบมีเฟซบอทมาปั๊มนะ นี่ครับ หน้าตาเฟซก็ประมาณนี้